โหเงียบละกี่มาตราเอ่ย นี่ไงคะมีทั้งหมด8มาตรา นักเรียนเวลานักเรียนตอบนักเรียนตอบลงมาไม่ต้องกลัวผิดคะเรามั่นใจก็ตอบมาเลยอย่านั่งนิกนึ่ง นิกอยู่ในใจนึกอยู่นะว่าเอ๊ะตอบดีไม่ตอบดีนะถ้านักเรียนไม่ตอบแสดงว่านักเรียนไม่ทราบน้องดีม กับน้องพีม นะคะ ตัวสะกดมีทั้งหมด8มาตรามาทบทวนมันก่อนนะ ก่อนจะเรียนนะคะ มาตราตัวสะกด ตัวที่1เลยนะคะคุณครูไม่เรียงตามมาตรานะมาตราแม่อะไรเอ่ย <coughs> แม่กง แม่กงนั้นมีตัวสะกดคือตัวอะไรอยู่ท้ายคำงองู นะคะอ้าว มาตราแม่มาตรากลมหรือแม่กลมแม่ตากลมนะมีตัวอะไรสะกดอยู่ท้ายคำ ตัวอะไรคะมอม้า มาตราเกยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดอยู่ท้ายคำ คำว่าเกยตัวอะไรคะยอยักษ์ และมาตรา โกมีตัวอะไรเป็นตัว สะกดอยู่ท้ายคำ วอแหวนนะคะมาตรากงมาตรากลม มาตราเกยมาตราโก เป็นตัวสะกดที่มี ตัวสะกดเพียงตัวเดียวตรงมาตรา นะคะนักเรียนสังเกตไหมคะ อาจจะมีตัวสะกดแม่กงเนี่ยก็จะมีงองูตัวเดียว แม่กลมก็จะมีคำที่อยู่ท้ายพยางค์คือมอม้าเพียงตัวเดียว ส่วนแม่เกยก็จะมีตัวยอยักษ์ตัวสะกดเพียงตัวเดียวส่วนแม่ตาแม่โกก็จะมีวอแหวนเพียงตัวเดียวใช่ไหมคะ ฟื้นความจำแล้วนะยังจำได้หรือเปล่าครับ จำได้ไหมครับ จำได้ทีนี้มาดูนะ ทบทวนใหม่มาตราตัวสะกด มาตรากก มาตรากกมีตัวสะกด ตรงมาตราคือตัว กอไก่และไม่ตรงมาตรามีตัวอะไรบ้างลองนึกสิให้เวลานึก เดี๋ยวคุณครูจะถามคนละ1ตัว นึกเร็วๆนึกเร็วๆ มาตรากก ตรงมาตราคือมีตัวกอไก่เพียงตัวเดียว และพยัญชนะไทยที่อยู่ในมาตราแม่กกออกเสียงเหมือนตัวกอไก่สะกดมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างใครทราบบ้างคะ มีอะไรคะ มียอยักษ์เหรอคะ มียอยักษ์ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะคุณครูบอกนักเรียนแล้วว่า มาตราตัวสะกดอันนี้ไงคุณครูแยกให้แล้วไงคะ อ่ะดูใหม่คุณครูแยกให้แล้วมาตราตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตัวสะกดตรงมาตราคือมีแม่ กง แม่กลมแม่เกยแม่โกสี่มาตรานี้นะคะจะมีตัวสะกดตรงมาตรา นะคะไม่มีตัวอื่นอยู่ในมาตราเหล่านี้เลยนะคะแม่กงแม่กลม แม่เกยแม่โกค่ะส่วนมาตราตัวสะกดที่ มีตัวสะกดมากกว่า1ตัว มากกว่า1ตัว นะคะเช่นมาตราแม่กก ตรงมาตราจะมีกอไก่เป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนตัวอะไรคะ และตัวอื่นที่ออกเสียงเหมือนกอไก่ก็คือตัว ขอไข่อะไรอีก คอควายและตัวอะไร คอละคังนั่นเองนะคะ ส่วนมาตรากบ มาตรากบซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของมาตรากบไม่ตรงมาตราก็จะมีตัวอะไรคะ ปอปลา พอพาน พอสำเภาและตัวฟอฟันในมาตราแม่กบไม่ตรงมาตราแต่ออกเสียงเหมือนตัว บอม้าบอใบไม้สะกดมาตราแม่กบนะคะ อ่ะส่วนมาตราแม่กล เราเรียนกันไปแล้วมาตราแม่กลไม่ตรงมาตรานะคะออกเสียงเหมือนตัวนอนหนูสะกดเช่นตัวอะไรบ้าง นอนเนน รอเรือลอลิง ลอจุฬาเรียนแล้วไม่ลืมอันนี้ดีมากเลยนะ ส่วนมาตรา กดจะมีทั้งหมด18ตัว มากมายเลยที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง นะคะเอาละทีนี้ก่อนจะเรียนแล้วเรามา เล่นเกมปริศนาคำทายชวนกันคิดชวนกันตอบ นะคะ นักเรียนเย้ทันทีเลยนะคะปริศนาคำทายนักเรียนคะ คุณครูต้องการฝึกอะไรทราบไหมคะ ฝึกให้นักเรียนนั้น คิด นะคะฝึกให้คิดผสมคำ นะคะ เวลาเล่นเกมปริศนาคำทายให้นักเรียนอ่านข้อความหรือเป็นคำกรอนต่างๆนั้นนักเรียนก็คิดนะคะแล้วก็ผสมคำให้ถูกต้องนะคะเอาละมาดูสิ อ่านนะคะ อ่านค่ะ มันตัดดูแล ฉันคือ นักเรียนคะเวลาครูนำปริศนาคำทายมาเนี่ยคุณครูจะมีคำมานะคะ คุณครูต้องการให้เด็กๆนั้นฝึกอ่านคำเหล่านี้เช่นคำว่าฉันนักเรียนจะได้เขียนคำว่าฉันได้ใช่ไหมคะ คำว่าหมั่นเห็นไหมคะหอมอะนอหมันไม้เอกหมั่นนักเรียนจะได้จำคำที่เราคุ้นเคยใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั้นไปเขียน ได้นะคะคำเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในบทเรียนของเราในเรื่องของครัวป่าแต่ทำไมคะนักเรียนจะได้อ่านคำหลายๆคำ นะคะให้มากมายนะคะฉะนั้นใครที่ไม่อ่านแสดงว่าไหมคะ หนูก็ ไม่ได้รับความรู้มากมายนะคะฉะนั้นอะไรเอ่ยฉันคืออวัยวะ จะอยู่ปลายนิ้ว อยู่ปลายนิ้วนะคะหุ้มห่อบนผิวมันตัดดูแล ฉันคือ อะไรคะ เล็บทีนี้คำว่าเล็บสะกดอย่างไรคะ คำว่าเล็บผสมด้วยสระ สระอะไรเอ่ย สระเอะ นะคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดบอใบไม้เป็นตัวสะกดเนี่ยรูปของสระเอะก็มีเอขีดแล้วก็มีสระอะใช่ไหมคะรูปของสระเอะนะคะ หายไปรูปของสระเอะก็คือตัวสระอะหายไปกลายไปเป็นอะไรแทน เปลี่ยนเป็นอะไรคะไม้ตะคุแทนแล้วก็มีตัวสะกดตามนะคะ สิ่งนั้นก็คือ เล็บนะคะ เราจะต้องหมั่นตัดดูแลเล็บของเราให้สะอาดเพราะว่าในวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย นักเรียน หยิบ นะไม่ว่าจะหยิบกระดาษหยิบดินสอหยิบไม้บรรทัดมันจะมีสิ่งเปื้อน ปนเปื้อนอยู่นะคะแล้วนักเรียนก็จะเอาไปแคะจมูก ขยี้ตา นะมันก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะคะถ้าดวงตานักเรียนเขาบอกว่าดวงตาเนี่ย เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลย นะคะถ้าเราไม่ระมัดระวังตั้งแต่เด็กๆเนี่ย อาจจะทำให้เป็นไงคะ ตาบอดได้นะคะต้องระมัดระวังที่สุดนะคะถ้าเรามองไม่เห็นแล้วอะไรก็ทำไมคะมีเงินเป็น ร้อยล้านก็ทำไมคะ ถ้ารักษาไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จะมืดหมดชีวิตเราก็จะมืดมนมีเงินมากมายแต่ถ้าดวงตาบอดซะแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะช่วยกันอ่านเลยนะ ถ่ายเดี่ยวถ่ายเดี่ยว ถ่ายคู่ ล้างเก็บ ฉันคือ อะไรเอ่ย เอาใหม่เอาใหม่คิดก่อนคิดก่อน ยามไปท่องเที่ยวถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ล้างเก็บไว้ดู ใครรู้ตอบทีอะไรเอ่ย รูปภาพนะคะรูปภาพนะคะรูปใครเอ่ยนะคะ รูปภาพนะคะปัจจุบันนี้เป็นไงคะ ปัจจุบันนี้เขาไม่อะไรแล้ว ไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยกล้องถ่ายรูปแล้วนะคะเขาถ่ายด้วยอะไรคะ โทรศัพท์มือถือนะคะแล้วทำไมคะแต่คุณครูว่าถ้าเกิดมีรูปภาพอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปไว้ตามกล้องที่เราใช้เมื่อก่อนนี้นะคะเอาเก็บไว้ดูได้นานๆ ถ้าเราเอาโทรศัพท์ มือถือถ่ายรูปเนี่ยพอมันเต็มแล้วเราก็เอาไมค์คะลบทิ้งหมดเลยอันนี้จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะรูปภาพนั่นเอง นะคะรูปภาพดูสิ ข้อ3ละ
อะไร เอ่ย ตัวฉันคือใคร
เป็นเพราะว่านักเรียนไม่อ่านหนังสือจึงจำอะไรไม่ได้นะคะอะไรเอ่ยตัวฉันคือใคร
อะไร เอ่ยตัวฉันคือใคร เคลื่อนไหวสี่ขา คอยาวจริงหนา สูงกว่าช้างเอ่ยฉันคือ
คือใครคะ เอายีราฟสะกดยังไง ยีราฟออกเสียงเหมือนตัวบอใบไม้สะกดนะคะ ยีราฟนั้นเป็นสัตว์ เป็นไงคะตัวเป็นไงคะตัวจะ ยาว สูงแล้วก็เป็นไงคะตัวสีน้ำตาลปนเหลืองนะคะลายตัวจะมีลายนะยีราฟ นะคะโตกว่าช้างนะคะ ถ้ายีราฟตัวอ้วนเป็นไงคะถ้ายีราฟตัวอ้วนคอมันจะยาวเนี่ยมันก็ไม่สมส่วนเขาเลยธรรมชาติจึงสร้างให้ ยีราฟนั้นตัวยาวขายาวแล้วก็ไหมคะ คอยาวเพื่อจะได้กินใบไม้ที่สูงสูงส่วนช้าง รูปร่าง